มีตัวขึ้นจิบนะครับ มีไล่กัดลูกปลา เดี๋ยวลองใช้ปลายางตีดู โดนครับ โดนครับ ปลายางคิงฟ็อก ชะโดจิบ เรียบร้อยครับชะโดจิบ หลุดแล้วหลุดแล้วหลุดแล้ว ใสสวยครับตัวนี้ นี่ ปลาชะโดนะครับชะโดจิบ ก็กัดปลายางคิงฟ็อกนะครับดิ้นหลุดแล้ว อ่ะเหน็บให้ดู กัดตัวนี้ปลายางคิงฟ็อกครับขึ้นจิบตีใส่ เรียบร้อยเลยฝากผลงานไว้ด้วยครับ เมื่อกี้ก็ยกขึ้นมาเลยนะ <laughs> สายที่ใช้ก็เป็นสาย พี สี่ นะครับของ King Fox เร็วๆนี้เราเจอกัน มาแล้วถ่ายรูปกันหน่อยครับ